งานนี้นะคะบอกเลยว่าประสบความสำเร็จมากๆ คุ้มค่าหายเหนื่อยสำหรับ feedback ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ที่เข้าโรงฉายได้เพียง 3 วันก็สามารถกวาดรายได้ไปแล้วกว่า 134 ล้านบาท งานนี้นางเอกของเรื่องอย่างเบลล่ารานีเจ้าของบทบาทแม่หญิงเกสรก็ได้มาโพสต์ขอบคุณแฟนๆว่าขอขอบพระคุณอเจ้าอใจของข้า วันนี้ข้าก็จะไปดูใหม่อีกรอบเช่นกัน #บุพเพ2ล่าสุดนะคะสาวเบลล่าก็ได้ควงคุณแม่ไปดูหนังอีกรอบพร้อมแคปชั่นว่าน้องเกสรมาดูบุพเพ2รอบที่2เนื่องจากรอบสื่อโดนคุณธนวัฒน์ป่วนชวนดูแต่ CG และคุณพาริศก็ขำหน้าคนนู้นคนนี้ไปมา ไหนใครดูเกิน1รอบแล้วบ้างคะปลอบ้านนี้ต้องมีรอบ3 4 5ตามมาแน่ๆหนังเขามี detail ให้เก็บเยอะปล2รูป3แม่เป็นผู้สร้างหนังและผลิตฉันให้มาเล่นหนังเรื่องนี้55คุณนีผู้มีส่วนร่วมทุกกิจกรรม #บุพเพ2